สวัสดีครับจารย์
สวัสดีครับ
ได้ข่าววันนี้แจกปลาอีกแล้วเหรอ
นี่30กว่าถุงครับ
ว้าวทุกคนนี่ก็คือปลาที่เราหามาวันนี้นะครับเราได้มาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ทำความสะอาดเสร็จใส่ถุงไว้ให้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแจกนะครับ
ใช่ สายสวยๆนะครับ
นี่เลยนะปลาหมอคางดำนะแล้วก็มีปลาสวายด้วยนะครับ
คางดำ
อยากให้ทุกคนได้ชิมปลาหมอคางดำว่ามันอร่อยขนาดไหน
ได้ลองชิมกันครับผม
จานทำเมนูอะไรอร่อย
พะโล้
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปยืนถือป้ายแจกปลาฟรีเดี๋ยวมาตามดูกันว่าพี่ๆนะครับ จะแวะเอาปลากันหรือเปล่าแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ใช่ 30กว่าถุงครับ
ใช่ครับผมนี่เลยโอ้โห ดีใจนะจ๊ะนะที่ได้แจกโอเคเดี๋ยวตามดูกันครับวันนี้หาปลาได้เยอะ
ดีใจ
เอามาแจกกันนะครับแล้วต้นถือป้ายแจกปลาอย่างเดียวกันเลยถือไปถุงหนึ่งนั่นแหละ อาจารย์ยืนตรงนั้นแหละแจกปลาแจกปลารถติดยาวเป็นกิโลเดี๋ยวตำรวจก็มาจับแก
แจกปลาครับเอาปลาไหม
โอ้ไม่มีใครเอาอาจารย์
ผมเขาขับรถใหญ่กันไง อายเลิกอายไหมเนี่ยใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์
แจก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 ก็แจกฟรีเลยดิแจกฟรี
แจกครับ
โอ้โหไม่มีใครจอดครับนี่ถามคุณพี่เสื้อเหลืองรับปลาไหมครับ
ปลาฟรีปลาฟรี
เอาไหม่ลง
เอา
ดูหลังด้วย
แล้ว
เอาไปกินเลยลุง
โอ้ทำไมขอบคุณมากครับ
โอ
ครับครับค้รับไปลุง
โอเคครับ เจริญนะ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับนี่ แจกจริงลงพวกผมได้เยอะ
ขอบคุณ
นะ
ครับผม
จานแจกไป จานดูรถให้เขาด้วยนะ
ดูอะไรรถให้ต้นด้วย พวกจะเอาซุปเปอร์แมนไปกิน
ยืนตรงนี้แหละยืนบอกเนี่ยจาน
ครับผม
แจกเขานึกว่าขายปลาเปล่าพวกไม่กล้าจอด มา
โอ้โห
ไม่มีใครสนใจเลยอาจารย์
แล้วเขาขี่รถแรงมากอ่ะ
เหยียบซูเปอร์แมนขี้แตกแล้วทำไงวะ
ขี่รถแรงมากอ่ะเอาปลาไหมครับ นะครับปลาไปทอดไหมครับเอาปลาไปทอดอ่ะมาก่อน ท้อว่ะ
เฮ้ยทำดีอย่าท้อ
เอาปลาไปทอดกินแล้ว ไม่ขายเมาเลย
ไม่ขาย
เขาก็นึกว่าขายจริงๆเห็นป่ะ
เราไม่ได้ขายเราแจก
แจกปลาฟรีครับเอาปลาไปกินนะครับ จริงๆใครก็นึกว่าขายว่ะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวทำดีทำดีทำดีอย่าไปกลัวนี่พี่เขาบอกโอ้ย
เป็นต้นก็คิดว่าขายว่ะ โอ้แล้วมีแต่ไรเดอร์ทั้งนั้นนะเขาจะเอาปลาไอ้น้ำแข็งที่ไหนไปแช่อ่ะ ตายแล้ว
รีบแจกเขาบอกเดี๋ยวเน่านะครับ
ยังดิ้นอยู่เลย
เนี่ยนะ
ยังดิ้น
นี่เปิดให้ดูหน่อยมันคือปลาหมอคางดำทุกคน
นี่
เขาอาจจะไม่เชื่อไงมีแจกปลาจริงเหรอวะอะไรอย่างงี้
นก ใช่ ถึงโลกว่า โลกเข้าไป
แจกไปจานไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวเราขับขากลับเราไปแวะแจกเขาเรื่อยๆให้ฟรีพี่เข้ามาใน
ได้ปลาทอดกินฟรีอ่ะ ทอดกรอบทอดกรอบเอ๊ะขอบคุณมาก
เอาไปกินเอาไปกินพี่
คนที่สองแล้ว
ออกอะไรนะออกรายการโหนกระแส
ฮะ โหนกระแสครับผม
ใช่ใช่พี่ ขอบคุณครับพี่หลบในหน่อยเอาไปกินพี่เอาไปกินครับ
ขอบคุณครับ ทอดกรอบทอดกรอบ เฮ้ยโหนกระแสเราดูเราด้วย
<laughs> ก็บอกแล้วจานต้องใจเย็นๆ
โห นานๆจะได้มามีเบ้ามีพี่เอาปลาไปกินไหมครับ พี่ครับ
ถ้าไม่มีใครจอดเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันจานไป
หนใหญ่เลย
ไป
หนใหญ่เฟี้ยว
นี่จะบอกงี้ทุกคนบางทีเขาอาจจะมองว่าเราขายปลาไงจริงๆเราไม่ได้ขายนะเนี่ยเราอุตส่าห์ล้างทำความสะอาดไว้อย่างดีนะครับเราเอาไว้แจกนะ ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวจานขึ้นไป
เพิ่งได้2 ถุงเองเอ้ยมาแล้วปลามาแล้วเอ้
ไหนเอา
ย
ไปให้ป้าเลยจาน โอ้ย นี่ข้ามเอาไปให้เลยรถเหยียบขี้แตก <laughs> เอาปลาไปกินไหมครับ <laughs> นี่เราไม่ได้ขายนะทุกคนเอามาให้จริงๆนะ
ขอบคุณครับทอดกรอบทอดกรอบ
ปลาไว้กินนะขอบคุณครับนี่
เฮ้ย ผมได้ถุงพี่เขาเอาด้วย
ร อเอาแล้ว นี่มาอีกแล้วจานบอกเดี๋ยวไปแจกพี่เขานะคือมันได้เยอะทุกคนอยากให้ทุกคนได้กินลองกินดูนะปลาหมอคางดำนะไหนจานเขาดูหน่อย
เฮ้ย
อ่ะนี่นะครับปลาหมอคางดำนะ
สวยสวยทอดกรอบ
ครับอ่ะไปต้นระวังรถ เนี่ยสอนไม่เคยจำเลยบอกเวลารถไม่มีให้อยู่พอรถมาให้วิ่งใส่
ได้เหรอ
<laughs> เออเด้ อ่ะไป ไปจานต้นเอาไปให้พี่เขาฝั่งโน้นแล้วนะครับให้พี่เขาเอาไปกินกันนะครับแบ่งกันนะครับแจกฟรีนะครับนี่ขอบคุณครับ
น้ำไม่เอาเหรอ
<laughs>
ทอดกรอบเลย
ได้พี่นั่นแหละ ครับพี่อ่ะมานี่มา
ครับผม เฮ้ยเปิดได้ถุงว่ะ
แจกปลาฟรีครับมารับได้ครับพี่เอาปลาไหมเอาไปกินไหมพี่ฟรีฟรี
เริ่มแล้ว ป้าพี่ครับ พี่มาเลย
มาเลยมาเลย
วันมาวันมา
มาแจกพี่ แจกพี่ไม่ได้ขายครับแจกครับลูกพี่
ครับผมทอดกรอบนะ
แจกฟรี
หวานแหมาได้
หว่านแหมาได้ปลาเยอะพี่
ทอดมาทอด
เอาไปแบ่งกันกินนะพี่นะ ได้ครับ
มีใครไหมมีใครบอกแจกมาอยู่ครับ
บอกมาเอาได้พี่
<laughs> ใช่
อ่ะมานี่เราก็แจกกันอย่างนี้เลยนะ แจกจริงจังเลยนะจานนะ
แจกนี่หายหมด
อ่ะจานถือหน่อยอ่ะแจกปลาครับพี่
พี่ครับแจก
<laughs> พอเขากลัวพอมาปุ๊บบอกถุง20
ลุงครับเอาปลาไปกินครับ เอาปลากินฟรีฟรีฟรี
อ่ะ โอ้ยรีบไปให้ไวหันมามองตัวเลยว่า เราก็ไม่ได้น่ากลัวนี่หว่าจาน
ลุง เริ่มกลัวตัวเองแล้วเนี่ย
<laughs> พี่เอาปลาไปกินไหมให้ฟรีพี่
ปลาไปกินทอดกินบ้านคนละถุงโอ้
ผมไปหว่านมาพี่
ยขอบคุณครับ
สดๆใหม่ๆไป
ยายได้จริงว่ะ
นี่แบ่งให้พี่เขาไปทำกินกันพี่เขาทำงาน พี่เอาปลาไปกินไหม
เอาไปทอดกิน
ฟรีฟรีพี่ ฟรีครับขอบคุณครับไม่เก็บตังค์
เฮ้ยดีว่ะ
แบ่งพี่เขาไปพี่เอาปลาไปกินไหม
นี่คนละถุง ทอดกินที่บ้าน
ให้ฟรีพี่
พี่ทำกินทอดกินที่บ้าน
ผมไปหว่านกันมาในคลองพี่เอาไว้ทำกินนะพี่นะ
ไปวัด ขอบคุณมากครับ
ลองเอาไปชิมดูครับ
เฮ้ยได้ว่ะ แล้วมีคนไหนคนไหน
นี่ เอาไว้ทำกินไหมครับเอามาฝากพี่พวกผมไปหว่านแหกันมาพี่ในคลอง
มา กิน ฟรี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  ครับผม
ได้มาเยอะคางดำเอาไปกินนะพี่นะ
ซื้อน้ำแข็งแช่ก็ได้นะ
พี่มาเอาเลยให้ฟรีไม่ได้ขายพวกผมไปหว่านปลาหมอคางดำมา
เอา
ใช่ครับคุณพี่ เอามาแจกเขาครับ เอาไปกินพี่ใครจะเอาให้มาเอาเลยครับครับพี่
แวะ คนละถุงคนละถุง
FC พี่
จริงเหรอ FC เหรอ
อ๋อเป็น FC ด้วยโอ้ย
เอาดู เอา
พี่เอาไปกินนะพี่นะ
ถุงหนึ่งคนละถุงคนละถุงครับผมเอา
ครับ นี่แบ่งกันกินพี่
เห็นแต่ในคลิป เห็นตัวจริงแล้วว่ะ
<laughs> บอยเขามาเอาเลยต้นพี่บอกบอยเขามาเอาเลยบอยมาเอาพี่ครับ
FC
นี่นะครับก็เจอแคมป์คนงานอะไรเงี้ย ก็แบ่งเขาไปกินนะจานนะและ FC เราด้วยแจกฟรีพี่แจกฟรีครับ
ใช่
มาเอาพี่มาเอา
มาแล้ว
อ่ะแบ่งกันกินพี่ขอบคุณครับมาพี่เอาไปกินนะพี่นะ
ดีวันดีคนละถุงคนละถุง
ครับคนละถุงพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะแบ่งกันไปกินพี่ครบไปยังครบไปยัง
นี่แหละ ครบยังโน่นมาอีก
มาเอาพี่มาเอาเยอะแยะปลา
มาแล้ว
คืออยากจะบอกปลาหมอคางดำเนี่ยมันกินได้ทุกคนแล้วเราหว่านได้เนี่ยมันเยอะนะครับก็เอามาแจกจ่ายพี่ๆเขาได้เอากลับไปทำอาหารกินกันนะครับพี่ครบไปยัง
ครบยังมีไหมมีไหมใครจะอีกมีไหม
ครบยังมีอีกไหม พี่ว่าครบแล้ว
แล้ว
ครบแล้วงั้นไป <laughs> เป็นไงจาน
เฮ้ยอย่างนี้แหละ
มันต้องอย่างนี้แหละ
พอมีคนเอาแล้วตื้นตัน
ถูกไปเดี๋ยวไปแจกพี่วินมอไซค์กันก็ได้นะครับไปเดี๋ยวตามดูกันต่อครับป๋าไว้กินเลยผมเอามาแจกหาได้เยอะครับ แจก ป๋าเอาปลาไว้กินครับไปหว่านแหกันมาได้มาเยอะ ป๋าไม่เอาพี่เอาปลาไหมครับ ให้ฟรีครับให้ฟรี ได้กินครับเพิ่งหว่านมาจากคลองเลยพวกผมไปหาปลากันมาครับป๋าเอาไว้ไหม
ถุงนึง ทอดกรอบทอดกรอบทอดกรอบ
<laughs> ป๋าครับเอาไว้ทานป๋าพวกผมไปหว่านแหกันมาได้ปลาเยอะครับครับ ป๋าตรงนี้ ถามพี่เขาดูพี่เอาปลาไหมพี่เอาปลาไว้ทานไหมครับให้ฟรีพวกผมไปหว่านแหกันมา คลองหัวกระบือครับพี่ ฟรีไม่ได้ขาย <laughs> ได้เยอะพี่ได้เยอะมากเอาไว้ทานกันพี่ต้นยื่นให้ฝั่งนอน
อันนี้ดึงอ่ะเอาถุงมาไป
ว่าแขวนไว้เลยแขวนไว้เลยแขวนไว้เลยครับ มาขอบคุณครับเอาไว้ทานดูพี่มันทานได้ครับ ไปเหลืออีก6ถุงไปเดี๋ยวไปหน้าวัดก็หมดแล้วเจอพี่มอไซค์วินอยู่ฝั่งโน้นนะเดี๋ยวเราไปแจกกันนะครับไม่รู้ว่าคุณพี่เขารับหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวลองถามพี่เขาดูก่อนไป รอจานแค่จานแต่งตัวเนี่ยรถก็ชะลอกันแล้ว
จะรออะไรอะ จะชนเลย
โอ้โหชุดขนาดนี้กล้าชนอีกเหรอวะ ฮะ
ถ้าชนนี่
ก็ตายฟรีอ่ะ
สีเดียวกับเลือดเลยเนี่ย
เอาไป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 บังบอกไปเลยไปเลย
ไป
ทางนี้ทางนี้ไปเอาไปฝากพี่เขาเขาเอาหรือเปล่าไม่รู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ พี่ไปหว่านแหมาปลาได้เยอะเอาไปกินกัน
คนละถุงก่อน
แจกปลาพี่แจกปลา ฟรีเลยพี่ฟรีเลย
กับแก้มกับแก้มเย็น
อุ้ยกับแก้มเลยเหรอกับข้าวเหอะ <laughs> มาเอาไปแจกกันนะครับนี่เอาไว้ทานนะพี่นะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับครับผมครับเอาไว้ทานพี่พอไหมไม่พอไปอีกถุงไหม
พอแล้วจ้าพอแล้ว
พอนะ เอามาจากคลองเมื่อกี้เลยพี่ลงไปหว่านกันมาครับ
ครับผม
ครับ
ไป
ครับพี่
เคยเห็นพี่อยู่เคยกดไลค์อยู่เหวี่ยงแห
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ขอบคุณครับเนี่ยจะหมดแล้วพี่30-40 ถุงนะครับ ต้นเหลืออยู่ถุงนึงอ่ะไปเดี๋ยวเอาไปให้ แม่มอสเอาไปให้ป้าหนูข้างในเลยเหลือถุงเดียวจะอยู่หรือเปล่า ไม่ลูกเขาว่าติดเตียง เราเอาปลามาฝากเขาเดี๋ยวเขาก็ได้ทำให้ลูกเขากินนั่นแหละใช่แม่
ทำลูกกินใช่
อยู่ปะเนี่ย
อยู่
อ๋อแม่อยู่
อยู่
ไปเอาปลาไปฝากเขาหน่อยจานถุงสุดท้ายเลยนึกถึงแม่ได้ตอนถุงสุดท้ายดูดิ <laughs> เอาไว้ทำกินแม่ เอาไว้ทอด นี่ได้หลายมื้อเลยนะแม่
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะเราสองคน
ได้กินเลยนะ ได้สัก 2-3 มื้อเลยแม่เอาไว้ทอดทำแดดเดียว
ได้อยู่
ครับผมอ่ะไปเรียบร้อยจบภารกิจวันนี้
โอเค 30 ถุงจบภารกิจ
30 กว่าถุงเรียบร้อยครับวันนี้ก็มาหว่านแหกันแล้วก็ปลาที่ได้มาวันนี้มาแจกจ่ายหมดเลยนะจาน
ใช
ไม่ได้เก็บไว้เลยเอ้ยเหลือไว้10
่
ตัวป่ะไว้ให้ตาล
อ่ะพี่ตา
ไว้ให้น้องๆนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนยังไงขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ไปแล้วอยากให้พวกเราไปหว่านแหที่ไหนคอมเมนต์ไว้ถ้าเราไปได้เดี๋ยวเราไปนะครับ
เอาเปี้ยง เสียงฟ้ามันร้องเลยตื่นตอนเที่ยง ตกใจด้วยแล้วฝนมันก็ตกมาที่ฉันตากมันก็ไม่แห้งเพราะว่าฝน